อ้ับพี่น้องมาเบิง้งเขาจะเก็บไข่มาเนี้ยวันนี้จะพาทุกคนมาเบิง้งเขาจะเก็บไข่ไข่น้ำหุ้มเมืองสยามบุรีแข้แงสยามบุรีอ่าผู้ได้ที่ยักได้เนาะกระจ้าม,มาเก็บได้นะในฤดูกาลนี้มันกําลังออกก็ลังงามเลยอ่าคนที่มาเก็บชนร้ายนี่ก็เป็นคนพี่น้องอยู่แถวบ้า,บานบาน้านแถวนี้แหละเนาะมาเก็บอ่าบางคนก็เอาไปเฮ็ดอ้อ ไปอ้อไปผูกแตงเป็นอาหารเป็นอ้อหรือมกมกนี่ไปมกไสปลาแดกบ่หรือว่าจะไปมกใสอนาชิ้นมูก็นาะหรือว่าบางบางคนนี่เก็บได้ารแบบนี้จะเป็ดไข่เพนเราคายไปใส่ส่วนไ่เรเขาจะเอาไปกินเองเหรอหรือว่าไปเห็ดเดี่ยนี่หลางหลาง ละเอียดเออนี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะมันจะเกิดอยู่ตามมังหินตนิดหินเลยเอันนี้เขาเออเนาะไข่หินเนาะไข่หินรวมแล้วก็ที่ประมาณมุ้งสาวนึงอยู่ใต้พื้นกับมีกับพี่น้องดิ <ieri> ตอนเช้าพี่น้องตอนนี้เก้าโมงกับอ่าอีสิบเอ็ดนาทีวันยูซีพาทุกท่านทุกคนที่ติดตามเนาะได้ไปเบิ้งอันานาบรรยากาศอยู่ที่ท่าน้ําท่าน้ำใท,ำท,ำที่นี่คือเขาจะมาเก็บไข่เนาะเก็บไข่แต่ว่าคนไลยพี่น้องนะอ่าเบิ้งไปพนะุ่นเดี๋ยววันยูซีพาพี่น้องไปพุ่นเราไปเบิง้งได้ยินเขาจะว่ามาแต่พุ่นอันนาบานท่าเดือพุอนนะ่นเนาะได้หรอนายแต่เบาๆนึ่กันไหนเนี่ย รายักเขากองประสันเอ,อ้ยบรรยากาศพี่น้องดีดีเนาะวันนี้ตอนเช้าเขาเจาก็มามาแต่จักโมงมานะปินล่างเวากระไดฮะอ้าผู้ใดจะกินไข่สั่งมาเด้อนี่ฟันล่าเขาได้เหงียทับบริททบเธ่ได้เนาะทับแล้วทับขาใส่ฮะเออเก็บแล้วมาล่างพี่ก่อนหนึ่ง แต่ว่ายู่คือว่าไวแท้ว่ะนเานะาะฮะนี่ก่อนนะเขจ้ายานแล้วเ <laughs> นี่ยโยกมารถซ้ำรออะไรพี่น้องไป,ไป,ไปเบิ่งนำกันอ่าน่เสร็จแล้วปะเก้าโมงกับอีกสิบหนาทีพี่น้องเนาะเก้ามงสินาที อ่าพี่ว่าเป็นตอนเศร้าแหละบุญย่มากอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาว่าสีมาพอดีมากเราคิดฮอตว่าโอ้พอดีดีได้กินไข่กินเนี่ยแม่นผู้ได้เนาะหองใส่หวางๆนี่สับปุก เก็บไปยังเก็บไปยังเฮ็ดไข่แพนบ่ได้ลงไปหุนน่นในคักว้วโลงห้าพันดิบวะอันนี้เป็นทาน้องแสงกับพี่น้องทาน้องแสงเนาะก็จะเก็บไข่รถซ้ำรอหอกอยู่พุ่นดิเดี๋ยวสีพาไปเบื้องทางใต้พี่ ได้ไอเดียเดี๋ยวกูมึงให้น้อบมึงก็เอานะมึงก็จะเก็บคือได้แท่ก่อนเฮ้อเก็บเอาเก็บเอาเว้ยยุใกล้แบบนี้ม่เห็น <Yeah. S 1> หรอก บอบันท <mile> <c ười> <c ười> <Hadi. c ười> ึกวิด <c ười> ีโอซื á, th <c ười> <c ười> <ération> uh <ell> ้อเฮ้ยแม่อะไรสดเนี่ยถ้าคนเห็นหน่งเอ็เห็นแล้วก็จะบอให้ไทยแต่ทีไป่ใชบอให้บอให้ายดอกเขาจะบอไปไายพูดยพี่บยักเขาคองสิน่ะโอ้เครื่องนี้มาแต่ใส่เนาะมาแต่ใส่เอ้ยท้าดีกว่าหลาคนบอ

ะมามา h ็ t แล้วหูซกเป็นได้รเรห้าึนบ่งอกเคได้อมันูลอาสึกว่ามันมันมันเคลื่เนาะออมันจะเครดนย่งเทิงพี่เดบงเบื้งนึงบ้องบน้ที่อยวที่นี่เเออเออเอเบิ่งนู้สินะมันเป็่ยนยงไงก็ได้เลี้ยงยูมันก็เข็นเขี้ยวเห็นยั่งยูดิป้าคือมันไล่คนแถวว่า พอดีอยู่แถวบ้านน้องคอยก็ได้เอ๊ะทำงมเล่นซื่อๆเนี่ยมาเ้วบริมาจากทื่เร่ดนบริมาดนหรอฮะคุ้ยอยู่้านใหญ่นี่้านใหญ่ก็อยู่ถึง้านน้องเสงนี่ถ้า้านยหญยก็อยู่ถึงติดกันอะมารายงานตมามีใครเด้อ A <laughs> từ à, tìm katar nha nỉa nọ. Chắc hôn nha, tìm katar nha. Eh, nha, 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 Ờ, nó nha, vật nha, nha, nó, nha, nha, lệ nha, nha, vào nha, nha, thế này nha, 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 มันขระสุงกนมีนองเด้อเบรกียมเครื่องมาโอ้โหนุ่งสุงอันนี้มาเอ่าแต่ละได้แล้ว <c oughs> อ๋อเย็นขนาดเลยอ้บาบได้หรอก แม่เก็บอยู่ตื่นแท้ใช่ะฮะคือบอกเก็บอยู่เลิกอด่ามาแต่ห้าเดือนคือกันวะจะค้นห้าเดือนนะคอนอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอสิงสิามส่้ารนน่ะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาวคนเพราะเ้ากไดหนหน่ยเนาะมาะเมื่อกี้น,นี้บอให้ได้ว่วจังได้เนาะ ไมว่ามันต้องเคิร์ดเลยอันนี้นะฮะเนีน่ยค่อยว่ามันตรงอันนั้นยุ่นเถอะบนฮาร์ดแห,งแหง้งๆหมาไม่เดียวเจอสัม <c oughs> เออยูู่รังเล็กๆคือวา่าเดาคนคืออยู่ ข yes. no, ันตูแม่เนี่ยไปบัวลาแล้วค่อยเนียเี้ยไปบัวลายแล้เปียกเก็บไัเลยแล้วย้บัวล้ยดอกหนอตี้ยิงอันถ้นมันเต้ตัวอ้อนมันก็สีแซบเนาะมันก็กินแบบนั้นตัวแกตัวเคสเนี่แม่ดูเกะเอาไปล้างไปันเออมันกะแเราบ้านฮเอาไปเฮ็ดอ่อเฮ็ดบ่ แบอันแก่แกบก้นอ่ะบอันแก่นี่เขาไปห้ดนกบุยักแสบ้่บุยักเป็นจิ้มเอนอยักเป็ดอันนั้นถ้ามาเคยไปเก็บอยู่ใส่เด็กตัวตัวไล่มาหนิบ่เป็นน่นบ่ัมันแก่แล้วเนาะย่างเนาะมันสี กันเมารถมาใบ่อาอกันกันซีนมันนี่คุณลาทอะไรเป็อย่างจักทะเรื่อนบบนี้จะคล้องเขาก็มาเก็บน้ำตีโอ้โหจางๆรถเข้ามา phương, ừ, à. ờ. ừ. right. <laughs> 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 đấy, mình bắn này, bắn thay cho cụ này, cụ mà hí, nó. ah. đi, ở đây, ở này nó mằn lo, hết sẹo, có mua ở đây nè. này, đây, เบิ่งค่อยทีลองเอาเบิ่งบอรได้ละเป็น้าวิธีเฮ็ดนี้เฮ็ดยังไงปะักหอกนั้นเากทาาเหอ่แล้วก็บีบนำส้มเกลอเหาหาเก็บนี้เราเฮ็ดจังไก่อนล้างก่อนล้างใจมันโลน ล้างใจให้มันร้อนเออร้อนร้อนเลยค่ะตัวนี้เออร้อนนะค่ะตัวนี้ให้คุณนำส้มต้มน้ำมะขามต้มมะพร้าวก็ได้ได้ไหมอ่าเกิดได้หนวดอะไรแบบนี้ยายยายเราจะตีเก้าเลยนะครับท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 ับเออแบบฟาดฟาดใช่ไหมเออคือจีแม้นขั้นตอนมันคือเอาไปเอาไข่นี้ไปทับก้อนเนาะมันบอกทับแล้วฟักบอกหรือว่าฟักแล้วทับฟักแบเงี้ยมันมุ่งมาเดี่ยวสุดเลนะคะฟักอ่า แล้วก็ไล่เอาคีทคีหินอ็อกเนาะสำคัญกะลางร้อนเลยเนาะฮะเขาเขาเจ้ากระเฮ็ดอยู่นน่แถวเขาเจ้าก้าวเริ่มเฮ็ดร่างพี่ไก่พี่ย่งมาสินาตะกี้ก็กินแต่ไข่ลูกพะบางบ่กินไข่บ้นอื่นๆที่จริงห่อโบบ่ฮูเฮ็ดน่ยเนาะ เ,เออปนี้ปนีนห่าหเอเอูเห็ดแล้วหากะเฮ็ดมันก็เซฟอยู่ดิการสร้างเห็ดนะเต่เป็นหัวลายเกลือบทสมจะลต้องคันนะเนาะเตยไหลเกลือเตยนี่ได้จากฟันแล้วเจ้านะเอ,ออยู่ในฮ, <ะ S 2> ฮ<ะ>้องฮะ มาแล้วมาไม่พี่น้องแต่จากที่เวลาผ่านไปเนาะก็มีหลยคนที่มาเพิ่มเติมเติมยูบอนที่บุญยูจอดรถแต่เริ่มทําอิดเนะาะมีเขาเจะมา,า,าเก็บเพิ่มหล่คนพี่น้องปานเฮ็ดบุญคือว่าเนี่ยเนาะปานเฮ็ดบุญเก็บไข่ผลไล่อันนี้ก็เป็นวิธีชีวิตกันซอกยูห้ากินอของพี่น้องอยู่ทางสายาบุรีวิญญาณสีให้พี่น้องได้เบิง้งเนาะได้เบิง้งภาพ โดยรวมเลยเพื่อนนี้ก็มาเอากระแตะที่เฮ็ดอันเอาไว้ห้องไข่แพนนั่นแหละมาซักมาล้างเพื่อจะไปอนนทับไข่แล้วก็ย่องใส่เฮ็ดเป็นไข่แพนม,มีจะกระแตะเลยเจ็ดแต่เพื่อนก็นมีบะห,หมดแล้วเอาไปยัายก็เด้เฮ็ดเนาะบ้านนี่ใส่บ้านน้องแท่งนี่หนึ่งเออไปเห็ดนะไปเ,เรียบ <laughs> เออบากกาเบิ้งกองอีกน่าอายกองเบิ้งที่พาไปเบิ้งเนาะบางคนถ้าเขามาเบิ้งแล้วะท่ามาไข่นี่มันมันเกิดแนวใดเนาะมันเกิดแนวใดหรือมันเกิดอยู่ใสอ่าพื้นนี้เป็นพื้นพื้นหินเนี่ยไหมเนาะพื้นหินคล้ายๆกับอ่าหินอะไรเข้าไปเห็ดเขาจะเอิน่าหินเนี่ยนะหินกรหินแห่นี่นะเห็นปะ เป็นลักษณะนี่เนอะเป็นหินอ่นนะฮะเป็นก้อนแบบนี้เอาไข่มันก็เกิดอยู่นี้คือกันเดี๋ยวมย่าีดดึงขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้งเบิ้งเออนี่นี่นี่เห็นเหรอเห็นเหรอมันจะเกิดอยู่ตามหินนี่ติดหินเลยอันนี้เขาเออเนาไข่หินเนาะไข่หินเดี๋ยขาจะเก็บก็เก็บแบบดึงเอาอยู่ตามหินนี่แหละ เออพี่ตื่นเนาะนี่น่ะตื่นตื่นตื่นงามเลยโอ้เจ้าเก็บมันจะตรงงามเอาไปอ่อบอ๋อใครแพนคือกันเยอะนี่นี่ล่างล่างละเอียด

hai hôm <cườiını> thay hộp đấy phi vào đây cho bà chắp anh nha ô ngàm ngàm khiêu đi vậy nó đi nó ลงก่ะไดเจ้าเนี่ยน้าว่าสินี่มาเอาอยู่เทิงพี่มาเฮ็ดเรามันงามเนาะงามดีงามดี พี่น้องมาเบิ้งเขาจะเก็บไข่ามาเนี่นยมาโยนเสียาพาทุกคนมาเบิ้งเขาจะเาเก็บไข่เป็นไข่น้ำหึง่งเนาะเมืองสยามบุรีแกลงสยามบุรีอ่าผู้ใดธียากได้เนาะกระซ่ามานมาเก็บได้เนี่ยในฤดูกาลนี้มันกําลังออกก็ลังงามเลยอ่าคนที่มาเก็บชนไร่นี่ก็เป็นคนพี่น้องอยู่แถวอ่าบ้านบ้านแถวนี้แหละเนาะมาเก็บบางคนก็เอาไปเฮ็ดอ้ออ่าไปอ้ไปอไปปผูกแตงเป็นอาหารเป็นอ้นอรหรือโมก มกนีไปโมกใส่ปลาแดกบ่หรือว่าจะเป็นมกใส่อนาชินมูก็ไดเหารือว่าบางบางคนนี่เก็บได้ลายแบบนี้อะจจะเป็นไข่เพนฮับไปบ้านไดไเนี่ยฮะนาลามาจากคนนาลานะเออรู้จักมาหนึง่ง อันว่าเรื่องเอาไปเอาไปนี้เอาไปเห็นยัางก็เอ่ยเนีน่ยมาแต่นารานะเนาเี่ยเพ็ดไข่เพ็ดเองวะ <c oughs> เอาไปไข่เลยหนึง่ง <c oughs> อ๋อไปไข่อยู่น้องหอบางหุ่นเออบ่อกกระถ่ให้มันหูข้าวหูข้าวซื้อเอาไปล้างก็หนึง่ง เรืองอาส่งเลยเราหรอ่าจะมาเอากเกนอกะเปอกลยกเลยอ <ừ> ราคายไปใส่ส่นวนไร่ลงเขา,าจะเอาไปกินเองเหรอหรือว่าไปเห็ดที่จริงว่าไข่เพด <c oughs> ล่วงาบางเลยเนาะบานนาเนะอามเพเนี่ <c oughs> เออเขาจะกเก็บไล่บอลแล้วมันห่อเนาะอยู่นั่นเขาจะมาเอาอยู่บานนาหัน มือก้อนมือซื่อนี่ก็มือละต้นมือสองต้นโอ้ปั่นแห้งสำหรับจึงว่าไปสั่งได้เออเพราะคนเรานคนผู้ค่ายเอ็มเขามากเ้าช่วยซื้อนั่นคุณต้องปันคัดคัดก็เนาะต้องปั่นคัดคัดก้นอันนี้อยู่มืคัดอับท้ายนั่นคันเข้าจีมาค่ายชื่อเป็นต้นจุ่มน้ำดีๆหลักสั่อยซะซะตลูกต้นนึงเขาได้ก็ลืมฟังเนื่อ้อยต้นนึงเขาได้เขาเจอค่ายน่ะ ต้นหนล้านไข่นะต้นหนล้านว่าไปเถอะต้นห้าล้านเจ้าซื้อปันคัดซ้ำได้เจ้าซื้อปันจัดซ้ำได้โอ้หอดห้าล้านพุ่นะต้นหล้านทุ่ทุ่ทุโทุ่ทุค่อยบุกขึ้นวัามันสิแพงกว่านะแต่ว่าต้นหนึ่งกันไล่เติบอได้แล้ววเนาะ เราเก็บไว้ห้าต้นสิบล้านจะมาเก็บมันได้ต้นหนึ่งเจ้าสมัยสุดสุดใ้เลยเาคุณเออะมากยเพราะเขาทิ้งุเขาคุณรอยเขารวยเขาเลยจมันเลยไปของคุณนี่บ้าน่าล่าเลยเนาะบ้านคุณนํามันได้5้าต้แล้วมันเบิดเหลวมอต้นไปต้นไปแล้วมันเบิดแล้วคสมหาเขาเรว่าอยู่ีหมีมีเราก็เลยกอบเบิ้งไข่เนาะไข่นี้เป็นยาดามาแล้วไข่นี้ทึกใจแล้วก็เลยเก็บหลีอ โอ้งามดี compass, จเนาะงามดีงามดีปั่นแบบนี้ก็ไดเราเหนื่อยนาไปสั่งนะหรือว่าปั่นคัดกคนนี้ก่อนย้ายด้วยปะไดเอออนเทจะมจักจกปา่บาอไไปใส่จักอันอบกินแต่ชงซ้ำมัดที่มืนกระแห้งละกัน ปันแห <ว Goddess S 1> ้งไร่กับเบาเนาะป้าค่อยข <'s> right. ึ no ้นว่า <medi> มันต้นต้นนึงนี่ป้าทอมันลดนุ่นได้เนี่ยเด้จยกต้นเหรอต้นได้หนึ่งได้หนึ่งในต้นซต้นซีต้นซีต้นหางป้าทอก้อนจีได้ต้นนุ่นได้เราเอ้ยอดเลยใช่เอ้ยมาเจ้าก็ได้มันบูมเบ้นน้อยคนเก็บคนบ้านเมืองอ่ออ่อเคันว่าเก็บนี่ผู้นึ่งนี่ซาเลียนี่ได้ประมาณเท่าใดบ้าง

ปล่อยใส่อยู่ใส่อยู่ร่วงเขาบ้างนะบ้าเขงนีเอ่อบอกเข้าอันบอเห็นง่ายหรอกคุณแหละเข้าเก็บไข่แล้วคุณเนี่ยเขาเก็บไข่มืดคุณเนี่ เอาก็ะชิมีแนวนั้นนะพี่น้องคือเขาเจะเก็บไข่นี่นะเขาจะเก็บไปเฮ็ดอันไข่แพนเนาะเก็บไปเฮ็ดไข่แพนแบบเดี๋ยวนี้เมี่ยงกระแพงไข่แพนก็อู้สามพันสามสิบพันนี่ได้น้อยเดียวหนึ่งเดียวได้น้อยเดียวขเขาจะเฮ็ดไปเฮ็ดกินเองตั้งแต่ว่าพูดได้สิมีวิธีการเฮ็ดเนาะวิธีการเฮ็ดมีวิธีการปรุงนำปรุงย่างให้มันอันนาเชฟนะ เอาสำหรับวิดีโอนี้บุญมกุกชีแนะนำสะเสนอตัวพี่ตัวนอ้องเกิดจากซแหละพี่น้องเดเบิงเนาะเป็นแบบวิธีชีวิตเนื่องของพี่น้องสญญายบุรีเนี่ยยูเรียบตามแค่แคมน้ำหุง้งเป็นเป็นวิธีชีวิตก <c oughs> <c oughs> ็ถือว่าไล่คนดิเก็บไข่ เข้าอันนั้นเข้าเข้าคือนี้แล้วสินะพวกนั้นนะเนื้อเอ้ยซ้ายเอ้ยซ้นนี้เนาะข้าเนาเนาเออ